ก็บอกว่าเมื่อสมัยที่มนุษย์อายุประมาณหกปีหมื่นปีนั้นพระศาสดาพระศาสดาพระนามว่าเวสสภู เป็นนะเทพเจ้าผู้พิชิตเขาว่างั้นนะครับเทวดาผู้มีชัยชนะ พระองค์นั้นถือว่าเป็นผู้ครอบงำโลกทั้งปวงถือว่าครอบงำด้วยเดชแห่งคุณทั้งหลายเนี่ยนะเรียกว่าผู้มีบุญมาเกิดแบบนั้นนะ ก็พระองค์ก็ได้เกิดขึ้นอุบัติขึ้นในโลกเพราะอะไรเพราะพระองค์สร้างบารมีสิบอุปปารมีสิบโดยทั่วๆไปก็จะยกหมวดสิบขึ้นมาพูดนะหมวดหนึ่งหมวดสองหมวดสามหมวดสี่หมวดห้าหมวดหกหมวดเจ็ดหมวดแปดหมวดเก้าหมวดสิบหมวดอื่นๆก็ชื่อว่ากล่าวแล้วพันก็กล่าวถึงปุพพจริยาคุณทั้งมวลที่ท่านกระทำมา เสร็จแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตครบถ้วนอายุห้าร้อยเจ็ดสิบหกล้านปีเทวดาก็มาอาราธนาให้ถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางยสาวดีผู้มีศีล ซึ่งเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าสุปฏิตะ นะพระองค์นี้เป็นที่ตั้งแห่งความยำเกรงเนี่ยนะก็คือใครก็ใครก็เกรงพระราชาพระองค์นี้มากมีอำนาจมากณกรุงอโนมะอยู่ในพระครรภ์กำหนดครบถ้วนทศมาสเนี่ยนะ ก็ถ้าก็อย่างที่กล่าวว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายในชาติสุดท้ายนั้นไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนในการหยั่งลงสู่ครรภ์พระมารดาเพราะขณะที่จุติปฏิสนธิในครรภ์ของมารดาแสงสว่างในหมื่นโลกธาตุก็เกิดขึ้นบุพนิมิตสามสิบสองอย่างก็เกิดขึ้นและอยู่ในครรภ์อย่างมีสติสัมปชัญญะท่านรู้ตัวตลอดว่าตอนนั้นน่ะท่านอยู่ในครรภ์ นะไม่เผลอเลยนะว่าเออตอนนี้สลบสลายแบบแบบเด็กทั่วๆไปสลบสลายอยู่ในครรภ์แบบไม่รู้ตัวว่าตัวเองอยู่ในครรภ์ไม่ท่านรู้นะว่าท่านอยู่ในครรภ์ นะแล้วมีสติสัมปชัญญะในการคลอดจากครรภ์รู้ตัวตลอดเหมือนกับว่าคลอดเมื่อไรเหมือนกับคนเดินลงบันไดรู้ตัวไหมฉันใดพระโพธิสัตว์ตอนที่คลอดท่านก็รู้ตัวฉันนั้นแล้วก็พอ คลอดออกมาปั๊บก็มีเทวดาช่วยกันดูแลท่อน้ำท่อไฟไหลจากอากาศก็ช่วยกันอาบราดรถเสร็จแล้วท่านก็เดินแต่ร่างกายก็ไม่แปดเปื้อนนะผิวพรรณเนี่ยประดุจทองก็ว่างั้น ไม่แปดเปื้อนด้วยน้ำอะไรสักอย่างเลยก็ประดุจทองพระโพธิพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์ไม่ต้องล้างมือก็ได้ไม่มีฝุ่นละอองมาแปดเปื้อนนะนะผิวละเอียดบริสุทธิ์ขนาดนั้น แล้วพระองค์ก็เสด็จพุทธดำเนินนั้นจึงไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนในการอยู่ในครรภ์ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนในการประสูติจากพระครรภ์ เสร็จแล้วก็พอพระองค์ประสูติเท่านั้นก็ปกติแล้วพระพุทธพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์จะต้องเปล่งอาสภิวาจาที่ว่าอโคหมัสมิเชตโถเสโถโลกัสสะอายมันตินัตถิชาติปุณพนัตถิชานิปุณพโวเนี่ยนะก็ที่บอกว่าเสียงของพระองค์เนี่ยบรรลือเหมือนเสียงโคอาสภะโคโคหัวหน้าฝูงแล้วมันเวลาโคมันร้องอ่ะนะ นะมันก็เลยมีเสียงเหมือนโคโคอุสภะเพราะฉะนั้นในวันเฉลิมพระนามก็เลยช่วยกันเรียกขานว่าเวสสภูเพราะที่ร้องเหมือนเสียงโค นะเรื่องโคโคตัวจ่าฝูงโคหัวหน้า เปล่งเสียงออกมาเนี่ยนะ พระองค์นั้นครองฆราวาสวิสัยอยู่ หกพัน ปีมีปราสาทสามหลังสุจิสุรุจิและรติวัฒนะพระสนมกำนันประมาณ สามหมื่น นางมีพระนางสุจิตตาเทวีเป็นประมุข เมื่ออยู่ได้ประมาณ หกพัน ปีนั่นแหละจึงมีพระโอรสชื่อว่าสุปปพุทธกุมาร นะ พระราชโอรสของพระนางสุจิตตาเทวีก็สมภพพระองค์ก็เห็นนิมิตทั้งสี่เสด็จประพาสอุทยานด้วยพระโวทองทรงรับผ้ากาสายะที่เทวดามาถวายตอนที่นั้นอ่ะนะก็ทหารที่ติดตามองครักษ์นั้นอ่ะตอนที่ไปเที่ยวอุทยานเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น นะพวกอื่นๆด้วยนะพวกนี้บวชตามเสด็จหมด ครั้งนั้นพระองค์อันบรรพชิตเหล่านั้นแวดล้อมบำเพ็ญเพียรอยู่หกเดือน บำเพ็ญเพียรคือรวบรวมโพธิปักขิยธรรมเนี่ยนะรวบรวมคุณธรรมทั้งหลายใช้เวลาหกเดือนวันวิสาขปุรมีพระองค์ก็บริโภคข้าวเสวยข้าวมธุปายาสที่พระพี่เลี้ยงชื่อว่าสิริวัฒนาผู้ปรากฏตัวณสุจิตตนิคมถวายแสดงว่าพระพี่เลี้ยงเนี่ยนะบวชแล้วก็ยังตามไปคอยดูแลเรื่องอาหารเรื่องอะไรอยู่เหมือนเดิมเหมือนกัน ก็เลยถวายข้าวมธุปายาส พระองค์ก็ยับยั้งพักกลางวันณสวนสารวันเวลาเย็นก็รับหญ้าแปดกรรมที่พญานาคชื่อว่านรินทะถวายพญานาคเลื่อมใสมากเอาหญ้าไปถวายเลยที่นั่งนะ พระองค์ก็เสด็จเข้าไปยังโพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้หรือต้นไม้เป็นที่ตั้งแห่งการเจริญโพธิปัจจยธรรมอย่างเต็มบริบูรณ์ชื่อว่าต้นสาละ ในด้านทิศทักษิณของหมู่บ้านนั้นนะสาละต้นนั้นมีขนาดเท่าต้นปาตลีคือต้นแคฝอยนั่นแหละดอก ดอกผลสิริสมบัติก็เพิ่งทราบอย่างนั้นพระองค์ก็เสด็จเข้าไปยังโคนต้นสาละพระองค์ลาดสันทัดที่นั่งที่ทำด้วยหญ้าประมาณสี่สิบศอกประทับนั่งขัดสมาธิพระองค์ก็ทรงได้อนาวรณญาณอนาวรณญาณก็คือญาณสุดท้ายใน อะไร ในอสาธารณญาณทั้งหกก็แสดงว่ายกนับหก เรียกว่านับหกเลยนะก็อนาวรณญาณสัพพัญญุตญาณ มหากรุณาสมาบัติญาณ ยมกะปาฏิหาริยญาณอินทริยโปรปริยติญาณอาสยานุสยญาณก็เรียกว่านับหกไล่ถอยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ เมื่อพระองค์ได้ญาณที่ปราศจากนิวรณ์เครื่องเศร้าหมองทั้งมวลห้ามกันความเมาในกามทุกอย่าง นะหลังจากที่ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เปล่งอุทานว่าอเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพิสังเป็นต้นพระองค์ก็ยับยั้งบริเวณต้นโพพฤกษ์นั่นแลเจ็ดสัปดาห์ สัปดาห์ที่แปด ท้าวมหาพรหมก็มาอาราธนาพระองค์ก็เห็นอุปนิสัยสมบัติของโสนกุมารและอุตรกุมารพระกนิตภาดาคือน้องต่างแม่ของพระองค์นะก็เสด็จไปยังอากาศลงที่อรุณราชอุทยานใกล้กรุงอนูปมะ พระองค์ก็ให้พนักงานเฝ้าราชอุทยานไปอัญเชิญกุมารมาแล้วพระองค์ก็ประกาศพระธรรมจักรแหมคนมีบุญเนี่ยสะสมบุญมาดีสร้างบารมีมาหนึ่งอสงไขยแสนกัปเนี่ยนะแม้กำลังเที่ยวอยู่ในวังสบายเขาเรียกไปบรรลุได้อะ นะเขาบอกก็ไปเรียกเข้ามาทีที่เพื่อนนะ คนเฝ้าสวนก็รีบไปเชื้อเชิญบอกพระพุทธเจ้ารับสั่งเข้าเฝ้าไปบรรลุเลยเนี่ยนะแต่คนมีบุญก็อย่างนี้เราอยู่ที่ไหนเขาก็เรียกไปบรรลุได้แต่ถ้าหมดบุญเนี่ยยากจริงเลยนะคนไม่มีบุญเนี่ยแม้ไปเที่ยวหาท่านอยู่ที่ไหนบอกนิพพานแล้วไงนะบุญน้อยก็อย่างนี้แหละ แต่แต่ว่าสององค์เนี่ยนะมีบุญมากพระองค์ก็เลยประกาศพระธรรมจักรให้สองกุมารพร้อมทั้งบริวาร สมัยนั้นมีผู้ที่ตรัสรู้หลังจากที่พระองค์ประกาศอริยสัจนั้น แปดหมื่น โกฏ ต่อจากต่อจากต่อจากนั้นมาอีกพระพุทธเจ้าเมื่อเสด็จจาริกไปในชนบทก็แสดงธรรมะโปรดชนบทถิ่นนั้นๆตามสถานที่ต่างๆตามหมู่บ้านต่างๆสมัยที่พระองค์เสด็จจาริกเพื่อโปรดสัตว์มีผู้ตรัสรู้ประมาณ เจ็ดหมื่น โกฏอันนี้เป็นครั้งที่สอง ส่วนครั้งที่สามพระองค์ทำลายข่ายคือมิจฉาทิฏฐิทิฏฐิหกสิบสองล้มธงคือมิจฉาทิฏฐิล้มธงคือมานะของพวกเดรัจฉีด้วยกำจัดความเมาเมาในลาภยศสักการะสรรเสริญเมาด้วยอำนาจมานะพระองค์ก็ยกธงคือโพธิปัจจยธรรมขึ้น โดยทรงทำยมกะปาฏิหาริย์เพราะฉะนั้นมนุษย์บริษัทกว้างประมาณเก้าสิบโยชน์เทวบริษัทประมาณไม่ได้ณกรุงอนุปมะนั่นเองพระองค์ก็ยังเทวดาและมนุษย์ให้เลื่อมใส พระองค์ก็ยังสัตว์ หกหมื่น โกฏให้อิ่มด้วยอมตะธรรม อันนี้เป็นอภิสมัยการตรัสรู้ธรรมครั้งที่สามเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสเล่าในพุทธวงศ์ให้พระสารีบุตรฟังว่าในมันดกัปนั้นนั่นเองพระผู้นำโลกพระนามว่าเวสสภูผู้ไม่มีผู้ใดเสมอไม่มีผู้ใดเทียบเคียงก็อุบัติขึ้นในโลก พระองค์ทราบว่าโลกสามถูกกามราคะ ถูกราคะไม่แล้วเป็นถิ่นของตัณหาพระองค์ก็ตัดเครื่องพันธนาการ ดุจพญาช้างพระองค์บรรลุสัมโพธิญาณอันสูงสุดพระเวสสภูพุทธเจ้าผู้นำโลกประกาศพระธรรมจักรอันนี้เป็น มีผู้ตรัสรู้ครั้งที่หนึ่ง แปดหมื่น โกฏเมื่อพระโลกเชษฐ์ผู้นำโลกองอาจในหมู่นรชนเสด็จหลีกจาริกไปในแว่นแคว้นการตรัสรู้ธรรมครั้งที่สองก็มีแก่สัตว์ เจ็ดหมื่น โกฏ ส่วนครั้งที่สามบอกว่าเมื่อพระองค์บรรเทาทิฏฐิอย่างใหญ่หลวงของเดรัจฉีทำยมกะปาฏิหาริย์มนุษย์และเทวดาในหมื่นโลกธาตุในเทวโลกก็มาประชุมกัน เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเห็นมหัศจรรย์ไม่เคยมีหน้าขนลุกชูชันเนี่ยนะ ก็ตรัสรู้ธรรมถึง หกหมื่น โกฏ สำหรับการแสดงปาติโมกข์เนี่ยนะกล่าวว่าพระเวสสภูพุทธเจ้ายกปาติโมกข์ขึ้นแสดงในวัน มาฆปุรมีในท่ามกลางพระอรหันต์ แปดหมื่น โกฏที่ แปดหมื่น รูปที่บวชในสมาคมของพระโสนะและพระอุตระคู่อัครสาวกอันนี้เป็นประชุม สันนิบาตสาวกอรหันต์ครั้งที่หนึ่ง ส่วนครั้งที่สองก็มีภิกษุจำนวน เจ็ดหมื่น ที่บวชพร้อมกับพระเวสสภูผู้ครอบงำโลกที่พากันหลีกไปคือพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ยนะวันตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยก่อนจะตรัสรู้เนี่ยผู้ที่คอยบำรุงต้องหลีกออกไปหมดเนี่ยนะพระองค์จะได้มีเวลาเงียบอยู่แต่เพียงผู้เดียวแล้วพิจารณาอริยสัจจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นภิกษุ เจ็ดหมื่น รูปเหล่านั้นสดับข่าวการประกาศพระธรรมจักรของพระเวสสภูสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พากันมายังนครโสระยะ ก็ได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็แสดงธรรมโปรดพระภิกษุเหล่านั้น พระองค์ให้พระภิกษุเหล่านั้นบวชด้วยเอหิภิกขุบรรพชาทั้งหมดเสร็จแล้วก็ยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงในบริษัทที่ประกอบไปด้วยองค์สี่อันนี้เป็นการประชุมสันนิบาตอริยสาวกอรหันต์ครั้งที่สอง อันหนึ่งครั้งราชบุตรพระนามว่าอุปสันตะเนี่ยนะก็คือบุตรของพระพุทธเจ้านั่นแหละขึ้นครองราชย์ในกรุงนาริวาหนะ แสดงว่าพระอุปสันตะนั้นน่ะ อย่างพระราหุลเนี่ย แม่ให้ไปขอสมบัติตอนอายุเจ็ดขวบใช่ไหมขอโลกิยะสมบัติพระองค์ก็เลยให้โลกุตระสมบัติจับบวชเลยนะก็ในที่สุดก็เป็นพระอรหันต์ใช่ไหมแต่สำหรับอุปสันตะนั้นก็อยู่จนได้ครองราชสมบัติ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จไปในนครนั้นเพื่ออนุเคราะห์พระราชบุตรนะนะก็คือพุทธบุตรนะนะแม้ราชบุตรนั้นทราบข่าวการเสด็จมาของพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมบริวารก็เสด็จต้อนรับ พระองค์ก็ ก็นิมนต์ถวายมหาทานสดับพระธรรมของพระองค์ก็มีเลื่อมใสใจออกบวชก็บวชพร้อมกับบุรุษ หกหมื่น คนเนี่ยนะก็บวชตามเสด็จภิกษุเหล่านั้นก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมกับราชบุตรพระองค์ ขอไปพระผู้มีพระภาคเจ้าเวสสภูอันภิกษุเหล่านั้นแวดล้อมก็ยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงอันครั้งที่สามก็มีผู้บรรลุ หกหมื่น ครั้งแรก แปดหมื่น ครั้งที่สอง เจ็ดหมื่น ครั้งที่สาม หกหมื่น เพราะฉะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าพระเวสสภูพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ทรงมีสันนิบาตการประชุมพระสาวกขีณาสพผู้ไร้มนทินมีจิตสงบคงที่ตั้งมั่นครั้งแรก แปดหมื่น ครั้งที่สอง เจ็ดหมื่น ครั้งที่สาม หกหมื่น ซึ่งเป็น ผู้พ้นจากภัยมีชราเป็นต้นผู้เป็นโอรสของพระเวสสภูพุทธเจ้า ส่วนสำหรับพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยนะที่ทำบุญเวียนว่ายตายเกิดท่องมาในวัฏฏะจนถึงเมื่อสามสิบเอ็ดกัปที่แล้วเนี่ยนะก็ครั้งก่อนก็ได้พบพระพุทธเจ้าพระนามว่าสิกขีตอนหลังผ่านมาก็ยังได้พบพระพุทธเจ้าพระนามว่าเวสสภูอีกมันตอนนั้นพระองค์เป็นพระราชาพระนามว่าพระเจ้าสุทัศนะ เรียกว่าเป็นผู้ที่น่าดูงดงามอย่างยิ่งณกรุงสารพวดี เมื่อพระเวสสภูพุทธเจ้าผู้นำโลกเสด็จถึงกรุงสรพะ พระโพธิสัตว์ก็ฟังข่าวได้สดับธรรมของพระองค์นะก็คือได้ฟังกิตติศัพท์อันงามของพระพุทธเจ้าก็เข้าไปฟังธรรมหลังจากฟังธรรมก็มีใจเลื่อมใส ยกอัญชลีอันรุ่งเรืองด้วย ทัศนขสโมทานทัศแปลว่าสิบนักนะ ก็คือนักขะ นักขะก็แปลว่า นิ้วหรือเล็บเนี่ยนะสโมทานแปลว่าการประชุมการประชุมนิ้วมือทั้งสิบ นะเหมือนดอกบัวตูมที่เกิดในน้ำไม่มีมลทินไม่วิกลบกพร่องเอาไว้เหนือเศียรก็เรียกว่าไหว้ท่วม ไม่ใช่ไหว้แบบนี้นะ อันนี้ไหว้แบบนี้เรียกว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยสวยแต่ว่าแบบนี้นะเหนือเศียรอย่างเงี้ยก้มลงแล้วก็ไหว้ พระโพธิสัตว์ก็ถวายมหาทานพร้อมทั้งจีวรแด่พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานถวายอาหารเสร็จแล้วถวายผ้าไตรเป็นต้นเนี่ยนะสร้างพระคันธกุฎีเพื่อให้เป็นที่ประทับอยู่ของพระผู้มีพระภาคเจ้าณนครนั้นเสร็จแล้วก็สร้างวิหารสร้างกุฏิเพิ่มพูนอีกพันหลังล้อมพระคันธกุฎีนั้นนะสร้างกุฏิเสร็จแล้วก็สร้างกุฏิในบริเวณวัดอีกพันหลังบริจาคสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้า เสร็จแล้วก็บวชณสำนักของพระองค์ก็ได้ว่าให้ทานรักษาศีลก็คือบวชด้วยถึงพร้อมด้วยอาจารคุณแล้วก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดปฏิบัติอยู่ในข้อปฏิบัติขัดเกลาเรียกว่าธุดงคคุณทุตะแปลว่าขัดเกลานั่นเอง ยินดีในการแสวงหาโพธิสมภารแสวงหาบุญกุศลคุณงามความดีที่จะช่วยให้ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ก็มีใจยินดีในพุทธศาสนามีใจยินดีในอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญา พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นนะพระพุทธเจ้าพระนามว่าเวสสภูก็พยากรณ์พระโพธิสัตว์ว่าในอนาคตการสามสิบเอ็ดกัปนับแต่กัปนี้นะพระภิกษุรูปนี้จักได้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะไม่ใช่รีบพยากรณ์เลยนะหมายว่าเห็นท่านประพฤติข้อวัดปฏิบัติเต็มที่แล้วค่อยพยากรณ์พระพุทธเจ้านี้เป็นกาลัญญูบุคคลรู้เวลาที่จะพยากรณ์ไม่ใช่ไปเที่ยวพยากรณ์พูดบอกไปพร่ำเพรื่อไม่ใช่ เพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสเล่าให้พระสารีบุตรฟังในพุทธวงศ์ว่าในสมัยนั้นเราเป็นกษัตริย์นามว่าสุทัศนะนิมนต์พระมหาวีระเจ้าพระองค์ผู้แกล้วกล้าถวายทานอย่างสมควรอย่างยิ่งเพื่อบูชาพระชินะพุทธเจ้า ทำบุญถวายทานกับพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ด้วยข้าวน้ำผ้า พระโพธิสัตว์ได้สดับพระธรรมจักรอันอุดมประณีตที่พระพุทธเจ้าผู้ไม่มีผู้ใดเสมอพระองค์นั้นประกาศแล้วก็ชอบใจในการบรรพชาเพราะอริยสัจสี่เนี่ยนะมรรคสัจจะนั้นสรีระร่างกายที่คู่ควรกับการเจริญอริยมรรคโดยมากถ้าอินทรีย์ไม่แก่กล้าการบวชนั้นถือว่าสำคัญแต่ถ้าอินทรีย์แก่กล้าบารมีแก่กล้าก็ไม่ค่อยมีปัญหา พระโพธิสัตว์นั้นบำเพ็ญมหาทานไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนพระองค์ก็ทราบว่าการบรรพชานี้พรั่งพร้อมหรือเป็นที่ตั้งแห่งคุณธรรมทุกอย่างจึงบรรพชาในสำนักของพระชินะพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์นั้นถึงพร้อมด้วยอาจาระคุณตั้งมั่นอยู่ในวัดศีลแสวงหาพระสัพพัญญุตญาณยินดีในพระศาสนาของพระชินะพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์นั้นเข้าถึงศรัทธาและปีติถวายบังคมพระพุทธเจ้าผู้ศาสดาพระองค์นั้นเกิดปีติเพราะเหตุแห่งโพธิญาณนั่นแล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าเวสสภูรู้ว่าพระโพธิสัตว์มีจิตไม่ท้อถอยก็พยากรณ์พุทธพยากรณ์ว่านับแต่กัปนี้ไปสามสิบเอ็ดกัปท่านผู้นี้จักเป็นพระพุทธเจ้ารายละเอียดก็ดังที่เราทราบนะอันพระโพธิสัตว์นั้นก็ได้ฟังพุทธดำรัสก็บำเพ็ญอธิษฐานข้อวัดปฏิบัติในการสร้างบารมีอย่างยิ่งยวดยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระนามวเวสสภูนั้นเนี่ยนะพระองค์มีนครที่เกิดชื่อว่าอโนมะพุทธบิดาพระพุทธบิดาชื่อว่าพระเจ้าสุปฏิตะพระพุทธมารดาพระนามว่าพระนางยศวดี พระเวสสภูพุทธเจ้าผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่พระองค์นั้นมีพระอัครสาวกชื่อว่าพระโสนะและพระอุตระพระพุทธอุปถากชื่อว่าพระอุปสันตะ มีพระอัครสาวิกาชื่อว่าพระรามาและสมาลาโพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเรียกว่าต้นมหาสาละมีอัครอุปถากชื่อว่าโส โสธิกะและรัมมะอัครอุปถายิกาชื่อว่าโคตมีและสิริมาพระเวสสภูพุทธเจ้านั้นสรีระของพระองค์สูงประมาณหกสิบศอกอุปมาเสมอด้วยเสาทองเห็นเสาทองก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเวสสภูพระองค์มีรัศมีแล่นออกจากพระวรากายเหมือนดวงไฟบนยอดเขายามราตรีใครเคยเรียกว่าตั้งสปอตไลท์ให้สว่างรุ่งเรืองบนยอดเขาอะนะสว่างกลมๆใสสว่างชั้นใดแต่ว่าสปอตไลท์โดยทั่วไปมันสีเดียวนะพระองค์เนี่ยหกสีแล่นสว่างไสวออกไป พระชนมายุของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามวเวสสภูพุทธเจ้าผู้แสวงหาพระคุณอันยิ่งใหญ่พระองค์นั้นพระองค์มีพระชนมายุหกหมื่นปี พระองค์ก็มีทรงพระองค์ทรงมีพระชนมายุยืนนานถึงเพียงนั้น จึงยังหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามโอคะ พระองค์และพระสาวกทรงยังธรรมะให้ขยายออกไป พระองค์ช่วยธรรมะให้ขยายออกไปอย่างกว้างขวางเป็นที่รู้กันในหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์จำแนกมหาชนแจกแจงมหาชนทรงตั้งธรรมนาวาเสร็จไว้แล้วก็เสด็จดับขันปรินิพพาน บทว่าวิภัชชิตวาเนี่ยวิภัชชิตวาแปลว่าการจำแนกพระองค์จำแนกบุคคลพระพุทธเจ้านั้นแสดงธรรมไม่ใช่ว่าแสดงไปเรื่อยบอกไม่ใช่พระองค์จำแนกบุคคลกลุ่มนี้กลุ่มผู้ตรัสรู้กับไม่ตรัสรู้เนี่ยแจกก่อน ตรัสรู้กับไม่ตรัสรู้เป็นสองกลุ่มไม่ต้องสนใจพวกที่ไม่ตรัสรู้เอาไว้ก่อนยังไม่เก็บมาคิด พิจารณาพวกที่จะพอตรัสรู้พวกที่พอตรัสรู้นี่ก็มาแบ่งกลุ่มอุคติตันยูวิปัญจิตันยูและนัยบุคคลแล้วก็มาแบ่งว่าอุคติตันยูราคะจริตอุคติตันยูโทสะจริตหรือโมหะพุทธิจริตสัทธาจริตเป็นต้นเนี่ยนะหรือว่ามาแบ่งจริตตามพวกอุคติตันยูวิปัญจิตันยูแล้วก็มาแบ่งว่าธรรมเทศนาหมวดเหล่าใดเหมาะกับอัธยาศัยของบุคคลเหล่านั้นเรียกว่าจำแนกบุคคลแล้วก็รู้ว่าบุคคลเหล่านั้นบางพวกได้แค่ได้ระดับโสดาบันบางพวกถึงขั้นสกทาคามีบางพวกถึงระดับอนาคามีบางพวกเป็นพระอรหันต์พระองค์ก็จำแนกทั้งบุคคลจำแนกทั้งทั้งบุคคลโดยก่อนจะตรัสรู้ตามจริตและคุณธรรมที่เขาควรจะได้ พระองค์ก็ตั้งธรรมนาวาคืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเป็นเรือข้ามฟากจากวัตตะสู่วิวัตตะนะจากวัตตะ สู่วิวัตตะด้วยอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเพื่อข้ามออกจาก โอคะคือทะเลห้วงน้ำที่ท่วมทับสัตว์ทั้งหลายข้ามพ้นจากกาโมคะทิโถคะภโวคะและอวิชโชคะเนี่ยนะ หลังจากที่พระองค์แสดงธรรมบำเพ็ญพุทธกิจ พระองค์ด้วยพระสาวกด้วยชนเหล่านั้นทั้งหมดรวมทั้งพระวิหารตลอดจนถึงอิริยาบถเป็นต้นที่น่างดงามน่าดูสิ่งเหล่านั้นทั้งมวลก็ล้วนแต่อันตรธานหมดสิ้นไปสังขารทั้งปวงก็ว่างเปล่าแน่แท้ นะไม่เหลือแล้วเนี่ยนะสามสิบเอ็ดกลับผ่านไปถ้าไม่อ่านพุทธวงศ์ไม่อ่าน มหาประธานสูตรเป็นต้นเนี่ยไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าสิกขีนี่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้มันเขาบอกว่าพูดถึงอดีตโอ้ยนึกถึงประวัติตัวเองได้นิดหน่อยนะถ้าใครเรียนประวัติศาสตร์มาก็อาจจะเรียนรู้ค่าสักร้อยสองร้อยเรียนแล้วแต่ประวัติศาสตร์เมืองไหนใช่ไหมถ้าเรียนประวัติศาสตร์เมืองเมืองกรุงเทพก็สักสองร้อยปีประวัติศาสตร์ อะไรนะกรุงธนบุรีก็มากกว่านั้นอยุธยาก็มากกว่านั้นลพบุรีสุโขทัยเป็นต้นก็ยาวกว่านั้นศึกษาประวัติศาสตร์ของลุ่มต่างๆก็จะยาวไปตามนั้นแต่ถ้าศึกษา ตามพุทธพุทธคุณทั้งหลายพุทธวงศ์ทั้งหลายก็ระลึกถึงสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะพระพุทธเจ้าโกนาคมนะพระพุทธเจ้า อะไรเองพระพุทธเจ้ากกุสันทะลอยถอยไปจนถึงพระพุทธเจ้าเวสสภูสิกขีพระพุทธเจ้าวิปัสสีถอยหลังไปหาพระพุทธเจ้าปุสปุสสะพระพุทธเจ้าติสสะถอยหลังไปเรื่อยๆไงถ้าเรียนพุทธวงศ์ก็จะถอยถอยถอยออกไปก็จะรอบรู้ในสิ่งที่เป็นอดีตเหตุการณ์ที่ผ่านไปอันเนิ่นนานก็ระลึกถึงอดีตได้อดีตก็ไม่โล่งไม่ว่างไม่เปล่าก็จะระลึกถึงว่าอดีตก็มีพระพุทธคุณเนี่ยนะอดีตก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้า นะพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ถ้าพิจารณาอนาคตต่อไปก็จะรู้ว่าพระพุทธเจ้าพระนามว่าเมตไตรเป็นต้นก็เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์มันนึกถึงอดีตก็นึกเห็นคุณพระรัตนตรัยนึกถึงอนาคตก็เห็นคุณพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ล่วงพ้นผ่านมาแล้วด้วยพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่จะมีต่อต่อไปด้วยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ในปัจจุบันนี้ด้วยพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เพราะฉะนั้นนึกถึงอดีตก็เห็นพระรัตนตรัยระลึกถึงอนาคตก็เห็นพระรัตนตรัยปัจจุบันนี้ก็เห็นคุณของพระรัตนตรัยศรัทธาก็จะมั่นคงและไม่หวั่นไหวจะไม่สงสัยพระรัตนตรัยในอดีตไม่สงสัยในพระรัตนตรัยในอนาคตไม่สงสัยในพระรัตนตรัยในปัจจุบันก็จะเข้าใจความเป็นไปแห่งขันธ์ธาตุอายตนะที่สืบเนื่องจากอดีตมาสู่ปัจจุบันไหลต่อไปในอนาคตก็จะข้ามความสงสัยอดีตอนาคตและปัจจุบันไม่สงสัยว่า ผู้ที่เขาตรัสรู้นั้นตรัสรู้ได้ด้วยบุญแท้ๆก็จะรู้กรรมรู้ผลของกรรมนะอดีตกรรม ทำกรรมมาในอดีตให้ผลในอดีตให้ผลในปัจจุบันและจะให้ผลในอนาคตกรรมที่ทำในปัจจุบันให้ผลในปัจจุบันชาติและให้ผลต่อไปในอนาคตถ้ากรรมที่จะทำในอนาคตก็จะให้ผลในอนาคตเชื่อมโยงกรรมและผลของกรรมเป็นกรรมวัฏวิปากวัฏนะนะกิเลสวัฏที่ตัวเชื่อมโยงเข้าไปก็เห็นว่ากรรมทั้งหลายเนี่ยนะให้ผลออกมาเป็นชาติชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสที่สุดแห่งภพชาติที่สุดแห่งการเกิดก็อยู่ที่ชรามรณะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสมันเมื่อเข้าใจอย่างนี้ก็เจริญอนุปัสสนาพิจารณาเพื่อความเบื่อหน่ายและคลายกำหนัดจากรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้นปฏิบัติจนได้ตรัสรู้ธรรมเป็นที่ดับรูปดับเวทนาดับสัญญาดับสังขารและดับวิญญาณพ้นจากวัฏฏะสงสารเนี่ยนะตรัสรู้ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระนามว่าเวสสภูนั้นพระสรีระ สารีริกธาตุหรือกระดูกของพระองค์นะ สิ่งที่ยังเหลืออยู่เนี่ยนะสำหรับของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคือเกสา โลมาคือขน แล้วก็ หน้าขาเนี่ยไม่ได้กล่าวไว้ว่าเล็บเนี่ยเหลือไหมเนี่ยนะก็คือผมเนี่ยเหลือ พระนักขาขออภัยพระโลมาขนเนี่ยเหลือทันตะฟันก็คือกลุ่มของแข็งทั้งหมดเนี่ยเหลือส่วนที่เหลือถูกไฟไหม้หมดเนี่ยนะก็จะเหลือก็ส่วนทั้งหลายเหล่านี้พันเดี๋ยวถึงพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะแล้วจะได้เข้าใจรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องพระบรมสารีริกธาตุพระองค์ก็อธิษฐานให้กระจายไป ได้ยินว่าเนี่ยนะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าเวสสภูชินะชนะมารผู้ประเสริฐพระองค์นั้นเสด็จดับขันธปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานดับรูปดับเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณทอดทิ้ง ชราและมรณะโดยสิ้นเชิง พระองค์ปรินิพพานณพระวิหารใกล้ป่าที่น่ารื่นรมเนี่ยนะณกรุงอุสภาวดีราชธานีส่วนรายละรายละเอียดที่เหลือก็ ไม่มีอย่างอื่นอีก ที่นี้ว่าถ้าหากว่าใครที่ศึกษาพุทธวงศ์เนี่ยนะสิ่งที่เราเข้าใจสิ่งที่เราได้ก็คือว่าพระพุทธเจ้าในอดีตทุกพระองค์ล้วนแต่ปฏิบัติตามอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปด ทุกพระองค์เลยนะพระพุทธเจ้าทีปังกรเมธังกรสรณังกรโกณทัญญะมังคละพระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนแต่ปฏิบัติตามอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดแทงตลอดอริยสัจจึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะถ้าหากว่าเราปรารถนาที่จะข้ามพ้นจากวัฏทุกข์ที่เป็นเหตุให้ตรัสรู้ธรรมตามพระพุทธเจ้าสิ่งที่เราควรจะมาปรารภก็คือการเจริญสัมมาทิฏฐิซึ่งเป็นหัวหน้าเป็นประธานเมื่อมีสัมมาทิฏฐิมีความรู้มีความเข้าใจที่ถูกต้องดีงามแล้วสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะคือสัมมาประธานสัมมาสติคือสติปัฏฐานสัมมาสมาธิคือฌานสี่พันการประชุมอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดเพื่อแทงตลอดอริยสัจธรรมก็ก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้เนี่ยนะมันงั้นสิ่งที่เราควรจะใส่ใจควรที่จะสนใจก็คืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดถ้าจะย่อลงมาก็คือศีลสมาธิและปัญญาทีนี้แนวทางหนทางที่จะบอกสอนศีลสมาธิปัญญาก็คือพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกถ้าจัดเป็นวิสุทธิก็ได้วิสุทธิเจ็ดประการ ข้อความย่นย่อของพระไตรปิฎกก็คือวิสุทธิมรรคที่เรียบเรียงอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขาก็มาแบ่งทิฏฐิวิสุทธิเป็นต้นเนี่ยนะโดยลำดับนั้นสิ่งที่เราควรจะศึกษาทำความรู้ทำความเข้าใจในเกี่ยวกับอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดนั้นวิธีข้อปฏิบัติในการปฏิบัติอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดนั้นมีหลากหลายเนี่ยนะมันควรที่เราจะศึกษาให้ให้ได้เข้าใจในแนวทางในวิธีการหลายๆประการด้วยกันมันอย่าไปปฏิบัติถือเอาสูตรใดสูตรหนึ่งก็พอมันควรศึกษาหารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมให้คู่ควรแก่การตรัสรู้เพราะพระสูตรบางสูตรเน้นสัมมาทิฏฐิบางสูตรเน้นสัมมาสังกัปปะบางสูตรเน้นสัมมาวาจาเป็นต้นแต่ผู้ที่จะตรัสรู้ได้อริยมรรคต้องประชุมประกอบพร้อมไปด้วยองค์แปดเพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญสัมมาทิฏฐิความรู้ในกรรมสกตาความรู้ในอริยสัจสัมมาสังกัปปะกุศลเนกขัมมะกุศลกุศลสังกัปปะสามประการสัมมาวาจา นะสัมมาวาจาเว้นจากวจีทุจริตสี่ประการสัมมากัมมันตะเว้นจากกายทุจริตสามประการสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตโดยชอบธรรมแล้วก็สัมมาวายามะสัมมาประธานสี่สัมมาสติก็คือสติปัฏฐานสี่สัมมาสมาธิก็คือฌานสี่พันการศึกษาพระธรรมเราก็ต้องศึกษาอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดไม่ถือเอามรรคข้อใดข้อหนึ่งเพราะว่าในบรรดาธรรมทั้งหลายที่ปรุงแต่งแล้วทำให้พ้นจากอบายทุกขติวินิบาตนรกก็คืออริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดนั้นการปฏิบัติเพื่อประชุมอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แต่งตั้งเปิดเผยประกาศทำให้ง่ายอยู่แล้วมันสิ่งที่เหลือก็คือการใส่ใจตามการคิดตามการปฏิบัติตามการใคร่ครวญตามทำอย่างไรใจของเราจะเป็นไปตามคำสอนไหลไปตามคำสอนคิดตามคำสอนให้บ่อยให้มากเพราะการประพฤติปฏิบัติทั้งกายวาจาใจเป็นไปตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละคือการปฏิบัติตามอริยมรรคอันประกอบไปด้วยองค์แปดแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการตรวจสอบแล้วก็เทียบเคียงกับคำสอนอยู่เสมอว่าการปฏิบัติด้วยกายวาจาใจของเรายังเป็นไปตามคำสอนไหมถ้าผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนจะได้แทงตลอดรสเดียวคือวิมุตติรสเนี่ยนะอันสำหรับพุทธวงศ์ในวันนี้ก็ใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้ท้ายที่สุดนี้คุณงามความดีบุญกุศลเหล่าใดที่เกิดจากการศึกษาเล่าเรียนประพฤตินะปฏิบัติตามคำสอนในพุทธวงศ์ขอบุญกุศลคุณงามความดีเหล่านี้จงเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยที่มีกำลังให้ตรัสรู้อริยสัจตามพระพุทธเจ้าที่เคยมีมาแล้วในอดีตตรัสรู้อริยสัจตามพระพุทธเจ้าที่มีในปัจจุบันและให้ตรัสรู้อริยสัจสิ่งเดียวกันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตตรัสรู้นะขอให้ได้ปฏิบัติอยู่ในสัมมาปฏิปทาปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบในที่สุดก็ปฏิบัติธรรมนำออกจากวัฏทุกข์โดยทั่วกัน